สวัสดีค่ะ ร้านกันโตชาสมุนไพรเชียงใหม่ค่ะ จากเว็บไซต์ chiangmaiteashop.com ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้า ชาสมุนไพรเป็นชาเจียวกู่หลานนะคะ จะมีแบบ ใบล้วนค่ะ แล้วก็แบบก้านค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่า2ชนิดนี้แตกต่างกันอย่างไร หลายๆคนคงสงสัย เพราะว่ามีหลายๆคนเคยสอบถามมานะคะว่าระหว่างเจียวกู่หลานก้านกับเจียวกู่หลานใบมีความต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะว่าต่างกันแบบไหน ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความต่างระหว่างเจียวกู่หลานก้านกับเจียวกู่หลานใบแตกต่างกันอย่างไร ตัวนี้จะเป็นเจียวกู่หลานแบบใบล้วนนะคะ ลักษณะของใบจะเป็น คล้ายๆเป็นขดงอกันนะคะ จะเป็นแบบใบล้วนค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ค่ะ ต่อไปเรามาดูเจียวกู่หลานก้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของเจียวกู่หลานก้านนะคะ ซึ่งจะเป็นก้านเล็กๆ ค่ะ ความต่างของเจียวกู่หลาน ใบล้วนกับเจียวกู่หลานก้านนะคะ ลักษณะก็จะไม่เหมือนกัน สำหรับเจียวกู่หลานใบล้วน ลักษณะของใบจะเป็นม้วนงอแบบนี้นะคะ ค่ะ และนี่คือ ลักษณะของเจียวกู่หลานก้านนะคะ ก็คือเขาจะเป็นลักษณะก้านเล็กๆ วิธีการทำก็คืออบไฟ กลิ่นจะหอมนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ชง แล้วก็สังเกตสีน้ำของเจียวกู่หลาน2ชนิดนี้กันนะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไร